เพิ่นขยับขยายออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สองเมตรเนาะ โอ้ เพิ่นนิ่งเช้านี้บ่นี่ เนาะ อ่า เอาพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีพี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ พบเจอกันตอนเช้าๆแดดส่องหูส่องตาเลยพี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้ก็ถือว่า มีข่าวดีทั้งสองก้ำสองฝ่ายเนาะ ทางนี้ก็ว่า เพิ่นสิมาปรับหน้าดินลงพี่น้องเอ้ย ไถเลย ไถแต่ทางเลย ลงไป แต่ว่าตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเสากับบล็อกนี่แหละเนาะ อ่าดู มันต้อง ขนย้ายบล็อกก่อนเด้อนี่เนาะ เพิ่นรถ มาไถน่าจะมีแล้วเห็นเพิ่นเว้านี่เนาะ อ่าแล้วก็ ทางสาวแตวพี่น้องเอ้ย คือว่า ทางอันว่าอันไฟฟ้าเนาะ เพิ่นสิมาลงให้มื้อนี้บ่หรือว่าจั่งใดคือว่าเพิ่นมาบอกนะ ทางอันว่าอันอ้ายที่ว่าเพิ่น อ่าสิมาลงนะมาดึงจากนี่แหละพี่น้องเอ้ยเสานี่แหละนี่ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิดึงไปมุดใดเนาะ ดึงเข้าพุ่นเลยบ่ แล้วบัดนี้เนาะ กุกเปื่อยนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าให้ตัดลงไว้โลดว่ะ เนาะ เพราะว่ามันน่าจะผ่านทางนั้นเด้สายไฟฟ้านะ อ่าเอาเดี๋ยวหาผ้าอีโต้ขึ้นไปฟันเครื่องกลางก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใด มันสิขาดอยู่บ่เด้เนาะเพราะว่าจักรนี่เอาขึ้นตัดบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย อ่าถ้าตัดก็มีแต่แหย่เข้าหากเลย แล้วก็ บ่ไล่เพิ่นว่าเพิ่นสิไปซื้ออันว่าเหล็กสีมาสีก่อนมันบ่เข้ามันบ่คมเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าดู ถือว่า ยังบ่แล้วง่ายอันเรื่องลักหัวนี่เพราะว่า ต้องเอาตัวนี้ออกแล้วก็ต่อตัวนั้นออก ทางป่าบัดนี้ย้ายมาพี่แล้วพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็ต้องวัดในวัดใหม่แล้วนี่มื้อนั้น วัดเข้ากับนี่เด้บัดนี้ทางอันน่ะ เจ้าของที่เพิ่นเนาะ อ่า ขยับขยาย สองเมตรเนาะก็คือ ทางบริน่ะขอ ซื้อออกให้ทั้งสาวแตวเนาะมีทางผู้ใหญ่ทางบริเนาะเพิ่นอยากซื้อขยับออกอีก สองเมตรเพิ่นให้กันเนาะถ้าใช้ลายคือว่าเอาเลยพี่น้องเอ้ย ทางนี้มันก็สิคับแคบเนาะ อ่าลายบ่ได้ อ่า มาพี่เนาะ จังได หาสาวแตวก่อน ไอ้ล่ะขยับมื้อนี้บ่นี่น่ะ
แม่น
ฮะ
ยับมื้อนี้
เอ้ยสบายดีเด้อสบายดี
โดยสบายดีทางบ่บุญเนาะ
เอ อ อันนี้แทกเรียบร้อยแล้วบ่
โดย
ใช้ฮอดใส่ฮอดใส่บัดนี้นะเสานั่นน่ะ
โดย
เลย
ชุดซอยเลยบาดนี้
อ๋อ
เออชุด
แต่อันนี้เด้
อันนั้นเลย
แม่นบ่นี่นะ จากนี่บ่ อ๋อ
ก็คืออันนั้นเพิ่นเพิ่นเพิ่มมาแล้วได้บ่บุญ
แม่น
ทางหลังนี่ก็คือได้ยาวเลย
นั่นแหละจังหวะน่ะเนาะมีแต่ทางนี่แหล้วนี่ ทางพุ่น
มีแต่เฮาทางให้มันแปลนเนาะ
แม่นทางมันเป็น
ทางให้มันแปลน
เอาไปนี่เลยบ่
ฮะ
โดยอ่ะสบายดี
ฮะ โอ้จัดแล้วแหละมื้อนี้โดยสวัสดีเด้
โดยสบายเด้อ <laughs>
อเนาะ
อ่า
อ่า
พุ่นนะโตโต
โต
หนักแน่
โตนักเนี่ยมีแต่ไปปั๊มตัวนั้นออกก่อน
อ่าเพื่อ
ปั๊มตัวนั้นออกก่อน
<laughs>
โอ้
<laughs> ไปกึ่งออกไปกึ่งออก
ภาษาย่านไปปั๊ม
โดย
ไปกึ่งไม่ออกก่อนเนาะ
ตัวนั้นน่ะมันสิหนักแน่มันเป็นต่อเนาะ
โดย
โดย
อ่าสิสิช้าแน่
ตัวนี้บ่เอาลงบ่
ฮะ
เฮ้ย
อันดอกนี่บ่
เนาะอย่ามันล่ม
โอ้ย
นี่เอาเอาลงได้นี่
ได้เนาะ
ตัวนี้ต้องลงอยู่แล้วตัวนี้แหละต้องลง
โอ้แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นความเท่าแตวแล้ว
อ่าตัวนี้แหละยังสำคัญเนาะไม่ดอกครับ
เออเวลาเราเฮ็ดทั่วเนาะแบบมันล่มมาเนาะ
นี่แหละไม่ดอกนี่มันสิทับหลังลงหลังคาเฮือนครัว
อืม
แม่นแม่นแม่น
แม่น
งามันค่ะ
แล้วเราสิเอาลงได้นี่น่ะ
นี่แหละพี่ เพราะว่ามามาทางนี้เขาว่าเนาะ
ดึงดึงพี่บ่ มันต้องขึ้นผูกอีกได้นี่
ไม่จะขึ้นบ่นี่
บ่เล่านะ
มันมาลากว่าจิตเนาะ
ฮะ
<laughs> เออมีคุณพ้นหนูน้อยเด้
หุ่นน้อยเนาะ
บาวกเลอะ
บ่ขึ้นได้อยู่คะแนนว่า
<laughs> เออ บ่
คะแนนขึ้นซำหนึ่งนั่นน่ะได้ ขึ้นนี่นะขึ้นผู้มองนี่นะแบบว่าให้มันอันนั้น
หล่นครับ พอได้ดึงลงทางนี้
พอได้ดึงลงหั่นเด้
บ่เดี๋ยวให้บ่าวไล่เพิ่นจัดการ
เบาไล่โอ้ยเบาไล่ใช่ลูกคนนี้
บันไดมีอยู่
มัน
โอ้บันไดมีอยู่บ่ ผู้เราประตูเล่าควรมาแล้ว
อ๋อ ตู้สิมาตัดน่ะบ่
แล้วเอาไปตัดยังตู้ต้นไม้นี่
บ่บ่ตัดอยู่โพดอยู่เตา
อ่า
อยู่ตาม
แล้วใช่
ตัดอยู่เตา
พ่อลูกชายดีใจเห็นเจ้าจับขวดมา
<laughs> แม่นเพราะว่ามัน
คิ
มันต้องมันมันต้องมันต้องเคลียร์หลายหม่องอยู่เนาะ
นี่
แม่นแม่
ขยับออกให้น้องเตียวนี่เท่า
เพราะว่ามันเฮ็ดบ่ได้
มันเฮ็ด
ไหร่นี่
มันมันมันเฮ็ดบ่ได้
อ่า
สองเมตรละเป็นเงินเด้
คะแนนมาบ่นั่น
ตอนนี้ต้องมือนึงเลยช่วยกันเนาะ
หมื่นหนึ่งแล้วอะ
ช่วยกันเลยพวกเรา
อืม
อ่า
ทัวเลยกันเนาะ
หมื่นหนึ่งเพราะว่าเอา
โดย
แคบนี้มันอยู่แคบนี่เนาะ
ง่ายก็
แมน
โดย
นี่มันเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็บอกบอก
เนี่ยมันนี่เนี่ยมันก็บ่มันน้อยๆเองเด้นี่มันตำก๊อกพอดีตัวนี้
เอาตัวนี้เลย
อ่า
แม่นมันมันถือกอกพอดี
พวกแบบนี้ก็คือกันแบบนี้
อ่าหัวนี่พอดีตำตัวนี้พอดีเนาะ
เวลาเราเฮ็ดนะมันสิต่ำหม้องนี้พอดีเนาะบ่บุญเนาะ
ได้หมดเลย
อืม
โดย
บัดนี้เพิ่มออกมาเพิ่นสบายแล้วบัดนี้เนาะ
เลย
แม่นพอดีบาดนี้
ไอ
มันก็กว้าง
พอดีงามแล้วบาดนี้น่ะ
พอดีงามเลยบัดนี้
ขยับออก
อ
พี่น้องเอ้ย
สองเมตรในราคาอยู่หมื่นหนึ่ง
ื ม
อ่า
อืมอืมอืม
ช่วยช่วยกันช่วยกันนั่นแหละ
โดย
มัน
โดย
โดย
จะงามได้ยัง
โอ้มันจังงามประตู
ผมขอบใจละลายได้ตู้
เขาไปช่วย
เราก็ฮู้
เด้อ
นี่
แล้วว่ามันงามแล้วว่ะ
นี่นี่ว่าไปงามนี่นี่ไปวันนี่
แล้ว วันนี้ขี้ไล่เรา
อ่า
กี่ร้อยนี่
อะ
อืม
ขี้ไล่โคตรเราอะ
อันนี้ทางนี่หัว
แกเลย
อืม
นี่ห้องน้ำ
อืม
มันกี่ร้อยบ่งาม
อ่า
อย่างหน่อยก็ไปจักเม็ดสองเม็ดเนาะตู้เนาะ
เออใครแล้วมันมีอันนี้ธรรมดาหูอีกคน
โดย อ่า
โดย
แต่ละกัน
ตุ คือได้ยินข่าวว่ามีสาวแม่ฮ้างใหม่อยากได้อยู่
อ้าว
กว่าเลยเหมือน หายแล้วหายแล้ว
เอ้ยบ่ได้ยินสาวแต๋วว่าหลายว่ะ อันน่ะเพิ่นอยากได้เจ้านี่
ไอ้ของเขา
คือแล้ว
เอ้ย
เงินน่ะให้เก็บให้ตู้
เก็บใส่ทงเอง
สุ่ม เก็บที่ส่งเอง
อืมชงเอง
อืม
โอ
อืม้
เก็บใส่องค์ แค่นี้
อืม
ขันเรือนี่ไว้อย่างเช็ด ดินในปนเรียบร้อยน้ำชากันได้นี่แหละช่วยกันให้นาย ขันเรือเราก็กันไม่ได้ก็จีเบิก
อืม
ชน
จะเบิกทางนี่
ปลุกมัน
ชนมัน
เบิกส่วนมัน
ขึ้นมัน
อืม
เช้าให้ทานนี่เอาไปมันอีก
อืม
โอ
เฮ็ดหลายอย่างเรา
้
หลายอย่าง
อ่าโดยโดย
พอได้พออยู่พอกินนี่แหละพอเก็บชิบเก็บเช้าพอได้กินเชื่อหมูใส่คูนนี่แหละนี่นะ
อืม
อ่า
นะ
ก็ก็เราสิบ่อยากได้เมียนี่เอาเมียนี่ย้านเพิ่นมาขายที่แล้ว
โอ้
ที่ลายบ่
นี่ <laughs> ที่หลายเด้
แล้วก็ลูกก็หลายอยู่
<laughs>
อันนี้แบบนี้มันแบบไฟขายขายไหนเนาะ
แม่นบ่แม่นบ่พ่อที่บอกเมียนี่พ่อเสยตัวนี้บ่
นั่นเนี่ยนะ
อันเดียวดีแน่เหรอ
ที่อันนี้
อืม
อันว่ามื้อนี้คือว่าเพิ่นมาแจ้งอันว่าสิลงไฟมื้อนี้บ่
การไฟฟ้ามาบ่
บ่ทันฮู้
ฮะ
ยังบ่ทันฮู้
เอ้าได้ยินได้ยินบ่ไล่ว่าเพิ่น
มาแจ้งบ้านก็ก็ลงบางไงวงนี้ว่าเขาว่าอะไรเขาว่าแจ้เนี่ยลงไม่ก็ตอกนั่นเนาะ
อืม
เมื่อไรจะลง
อืม
เพราะว่าสายไฟนี่เพิ่นสิดึงมานี่ก่อน
ไม่ยาก
บ่เพิ่นให้เอาต้นไม้ลงก่อน
นี่เนาะ
เอาลงไป
อ
ต้นไม้ลงก่อืน
ม
โดย
อืมอืมอืม
ตู้เฮาอยากปรึกษาเจ้าดวงหนึงต้นไม้ทักดอกนี่สิเอาจังไดลงได้บัดนี้
ลงปุ่นเลยกันเนาะ
สมมุติว่าทับหัวเจ้าบ่เครียดบ่
โอ้ยบ่ยากที่ออกทีหมดเลย
อ่า
<laughs>
เรามีผู้ตัด
อันนี้น่ะเฮาสิบังคับลงทางนั้นได้บ่เนาะ
อืม
ได้ไหมเอาเชือกจ้องลง
เสือกจ่องลงได้อยู่บ่
เสือกจอง
เชือก
บุญเอ้ย
ตู้ตู้ขึ้นได้บ่
ยอมเลย
<laughs> ยอมแล้ว <laughs>
แล้วพอได้พอให้พอเอามือผู้ตัดดึงไปหมดแถวนี้
เออ
เพราะว่า
อันน่ะอันนั้นดึง
เรื่องเรายังพอแล้วเนาะ
ดึงน่ะมันดึงได้อยู่แต่ว่าปัญหาที่ตอนสิขึ้นเดี๋ยวนี้น่ะ
ถ้าเพื่อนแล้วเฮ็ด มันยาก
เราเชือกผูกเนาะ
แม่น
อ่า
ลงไปหมด
มันมันมันผัดเป็นไม้ตายบัดนี้มันลดแบบยากแล้วขึ้น
มันไม่ตาย
บ่ขึ้นไปก็ยังไม่งอดมันอยู่
อันนี้
แม่นแม่นในใน
ในอัน กาบไม้กาบตอกก็อันตรายเนาะ
ในกาบไม้กาบหยัง
ถ้าว่าแล้วก็ก็มีผู้ตัดตัดออกออกหมดเป็นเป็นออกหมด
อืม บ่คำว่า
เพื่อนเรายังพอแล้ว
คำว่าอันว่า
โดย
ถ้าขึ้นแล้วเร็วเอายากยาก
เอาไม้เนาะเอาไม้แล้วก็แย่ขึ้นแล้วก็
แม่น ช่วงเฮือนบ่แล้วเราต้องเคลียร์ให้มัน
ดึงได้อยู่
เอาต้องเคลียร์ออกมันง่ายๆละเอียดเอาเก็บไปใช้
แม่นเคลียร์ออกเบิด
อืม
ก่อน
แม่นโดยโดยแม่นแล้วประตู
มีมาจังไฟไฟอยู่เนาะ
แม่นไม้จึงไผ ย้อนขึ้นใส่ง่าแล้วก็
หาชื่อนครจักลามนะแต๋วมีบ่แต๋ว
แล้วก็ตูดขึ้นตูดขึ้นเนาะ
ตูดขึ้นแล้วก็
แต๋ว
แม่นแม่นแม่น
ดึง
มีบ่เนาะ
บ่ถึกบ่บุญ
มาได้
ไปไฟ
บ่ยากขึ้นก็ได้
แม่นมันอันตรายขึ้น
แม่นเอาไม้สังไพ่ชี้ยาวๆนี่ครับมัดเชือกอยู่ข้างล่างแล้วก็
นี่บ่ไล่ก็มาแต่ชื่ออันนี้นี่
เอาน่ะขึ้น
แม่น
ดังให้วางแผนกันแด่
ต้องตัด
โดย
จังไดเนาะ
เนาะ เอ้
โอ้ย
ย
ไอ้ปัญหากันจะออกว่าแสออกมาหมดเลย
โดย
โดย
สบาย ถ้าช่วงนี้เฮือนยังบ่แล้วยังใครแน่
อา
อ่า
มันทับไปบ่ปานใด
ๆแม่น
เฮือนเฮือนแล้วงามบ่อะไร กักเลยตับว่ามันรำคาญเขา
โอนไว้
เสียหลาย
ป้าแถวนี้โพนเพชรนี่เจ้าก็ยังให้ตัดลงหมดบ่
หมดเลยมันสบายใจ
โอ้โห
มันจังบ่ใกล้เฮือนลูกหลานเนาะ
บ่ไก่มันเป็นว่ามันยากเลยเดือนแล้ว
โอ้
แม่น
แม่น
มันยากเลย
ความตู้ลอย
แม่นแม่นความเรานะเนาะ
แม่นความแม่นความ
ให้แต่ยามนี้
ตัดบ่เป็นหยังเนาะ
อืม
เออ
บ่เป็นหยัง
กันไว้กันกู
โดย
เลย
แก
อืมอืม
อย่าเอาเถอะโอ้ยไม่ถ้าเพื่อเจ้าเด้อเจ้าเด้อ
โดย
โดยโดย
เอาใช้จ้างเขาไอ้คนนี้เฮ็ดเทือนเฮ็ดยังแน่ครับคนใต้
อืม อ่าแม่นความประตูเราเว้า
เก่าแล้ว
โดย
หั้นแหละเนาะ
โดยโดย
เฮ็ด
อืม
อ่ะไปก่อนนะ
แปดเลยสบายใจเห็นนะ
อืมโดย
โดยไป
ไปฉันเอายืมยืมขวดเรามาลองอันว่าต้นเปื่อยก่อน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรถไฟมากันแป๊บนึง
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องแต๋วอันนี้แป๊บนึง
อ่าเจ้ามารถง่ายเลยเนาะครัว อ่ามาพี่มาเจ็ดเฮา มาลองขวนนี่ ถอยมาถอยมาเด้อ อ่าดูนี่ โอ้ย <laughs>
ต้องซอยเนี่ย
เบิ้งพี่น้อง
โดนบ่พอสองแผ่นจะว่าแล้วบ่บุญเลยรถไฟมาก่อน
เข้าอยู่เข้าบ่บ่บุญ
ได้อยู่เด้
ได้อยู่เนาะโอ้ มืออาชีพได้ดิ โอ้คักเลยเนาะ
คือได้เนาะ
คือได้บ่บุญนี่ อาชีพเก่าอะจัก
โอ้ ตัดถ่านเลย
โอ้แต่กี้แต่ก่อนเนาะ
เนาะ อ่าเขาก็ตัดถ่านคือกันเนาะไปเลยไปเลย เลย
ถอยถอย ไปเลย
ยาวเลย
ไปเลย
แล้วบอกว่า
ไปเลยขอตัดนะนี่ ไปเลย
แม่นเด้อเจ้าเงานะ
ไป ไปไปไป
ไปเลย
เลย
มาเราบอกว่าเงาเงาเงามาเลย
ไปเลย
เลย
ไปเลยขอตัดขาดนะนี่ ได้อยู่ไหน
ไปไป
เข้าอยู่เนาะ
เอา ไว้บาบนมันเพิ่มได้บาบนมันกลลงได้เนี่ย โอ้
อ่า
ผักนี้ควรเราเนี่ยเนาะ
หักได้หักหนึ่ง
ตัดหากันบ่
ความงามพางาม
แต่ว่าประตูแต่ว่าถ้าพอแล้วเฮ็ด
ฮะ
ได้จัก
ได้บ่ตุ
เบิ่งมาบนขอลองด้วยจังบาท
เอามามามาหาลองลองลองเอาเลยเลย
ขอลองก่อน เอาเลยเอาเลยเราอะ
จักสิติงกันบ่ถนัดปานใดเนาะถนัดขวานนะบ่เด้ ก็สิติงมันบ่เอาเนาะ
เพราะดีกว่าน้องยักษ์กับบ้านเขา
ยอมได้จ้ะ ประหยัดน้ำมันเบิ่งเด้อ
จักก็เพื่อกันบอกเพื่อกันวันนี้ก็สบายกันเอง
สบายเนาะนี่เนาะ
จะคิดเลือกคนไหน เอาใจตีมันหลายกว่า
ข่อยกับอาชีพเก่าคือกันได้ข่อยก็ได้
ไว้ โอ้ยจะชิมือแล้ว
โอ
บัก้
เนาะบ้า
บักบักไม่ขาย
ลูกชาวไร่ชาวนาเป็น
เนาะ
แอนเคยเบิดเลยพี่น้องเฮ้ยมียังไง
หมดนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะ
เออ ค่อยเอาผ้ามาตัดนี่ออกก่อน
อืม
เพราะว่าจะได้เอาลงอยู่เด้เนาะ
อืม อืม
ว่าทาง
อืม
ทางไฟบอกเอาลงเลยเด้ แต่ว่าทางเตียวบ่ฮู้บ่จักบ่จัก
เออ
บ่จักบ่จัก
เจ้ายังบ่ฮู้เนาะ
บ่จักผมบ่จักผมบ่จักเลยนะบ่เลย เนาะ
ไปว่าจะขึ้นตัดอันนี้หรอกบ่ได้หรอกแข็งครับ
โอเค
มันบ่
เอาตัก
ฝากโยนตู้อ่ะ
นี่เขาบ่ได้บ่ทาง
ฮะ
ก้อน
อันนี้บ่
ก้อนกันครับครับ
ได้อยู่
หรือว่าเฮา ขึ้นไปก็ได้ว่าเนาะ
ผมดีโดย
ขึ้นขึ้น
ไปล้างมือก่อน
นะขอบใจว่าคำละลาย
เออไปแล้วบ่
ไปเลยนะครับสบายที่เรา
โดย
เราก็
ไป
ไปเตาก่อน
ประตูเราไป
ไปเรียกแล้ว
หาเตาก่อนเราอ่ะเนาะ
จะเตานะ
ไปไปทำไมเนาะ
เดี๋ยวอุปกรณ์เราเนาะ แต่ว่าพวกนี้ ออกเบิดแล้วว่าเนาะแม่นบ่บ่
ฮะ
วันนี้พวกนี้ออกบ่
กกนี่ย่านบ่ได้ออกหรอก
จะได้ได้คะแนนมาออกฮะจิตเนาะ
เป็นหมากได้เนาะ
เพราะว่าบ่ได้ตัดกกอันนั้นน่ะตัดแต่กกเปื่อย
โอ้เข้าเนาะผ่าแบบนี้เนาะ
เข่าเนาะ
คืออะไรบ่เนี่ย ที่จะไปยังไง
เนาะ
รถนะ
อ๋อดู
กูให้ไม่สิ เรื่องไปทางนี้ก็ได้ นี่ก็ได้ค่า
ว่าสิได้ ตัดเลยเด้อนี่
ต้องได้ตัดแน่เนาะ
แม่น อืม
ยังจะได้ไปชื่อเด็กคือว่าผมอยู่นั่นแหละ มือว่านนี่บอกทำก็ได้
อืม
นั่นแหละเนาะ ไม่มันแทนไม่มันดึงกันนะ และที่เราเลย
อืม
พูดหน่อยดิ สอบกันเลยได้พี่น้องเนาะ ยัง
มือนี่ก่อนเนาะ
ได้บ่ได้บ่ โอ้ตอบอยู่ได้เลย
ผ้ามนักเนาะ
นักบ่
นักเลย
เล็กเนาะ พูดพี่น้อง ได้บ่ตัวนี้ ต้องตัดสั้นเนาะนี่ อ่าตัดปัญญา
เป็นฟืนเนาะ โอ้ฟืนนี่
พูดดีได้ได้นี่
เฮ็ดทานนี่คักไหนใหม่นี่
ไม่เฮ็ดทานคักได้ไม่เปื่อยนะ
ฮะ
ไม่เฮ็ดทานขาว
แม่น
ดังพื้นเลยได้
เฮ็ดทานคักไหน มีแต่อาชีพทานเมื่อไหร่นี่ มีไผบ่เคยเฮ็ดทาน
เฮ้ยเฮ้ยผ่านจุดนี้มาก่อนอยู่เลยติ
โอ้
เคยที่กันเนาะผ้าเพิ่นนะเนาะปุดปุดคนเดียว
โอ้
เข้า ได้บ่ตอน เด้อ
อืม
อ่าจังเลย
ฮ่า
มีอะไรพี่น้องเลยเนาะ
ดึงลงนี่แล้วเนาะ
แม่ ต้องได้ตัดต้องได้ทานได้นี่เนาะ
เอาจกขุดนี่ก่อนนี่
เก่งอยู่เนาะต้อง ต้องเอาจัก
จักเย่เนาะ
ธรรมดา
ทำหากนี่บดก่อน
แม่
หากแก้ว ใหญ่เนาะ
กลางมันหน่อยดิ
แม่น
ตัวนี้หักแก้วเลยเนาะ
เพื่อสิ โอ้หากแก้วนั่นนี่
คูณครับพี่น้องเลย
ฮ่าเด้อ เพื่อสิ
จะได้เด็กก็จะได้ออกออกอยู่ได้ออกอยู่บ่มันนี่
เข้ามาจักเย่เข้านี้แล้วแหละเนาะ
แม่
ง่ายเนาะ
หากบ่ถึงบ่ถึงอยู่บ่สายไฟก็มามาลงทางนั้น
บ่ถึง
ให้เอาเชือกเอาเชือกแล้วขึ้นไปมัดขึ้นก่อน
บ่ถึงบ่ถึง
นี่ก็ได้บ่ถึงเนาะ
แต่แต่เขาสิ เย่อยู่นี่ก็ได้นะ เย่มันดีดโลด เนาะ
เอาลงลงสิ
แม่ ขึ้นนั่งก็เย่ เอ๊ะลง เอาเดี๋ยวรอจักมาก่อนเนาะ
แม่นแม่น
ยังอีกหลายอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังหลาย
เงานั่นอีก
ตัวนี้ก็ต้องได้ทางแล้วนี่เนาะทางอยู่เนาะทางตรงนึง
ทางแล้วนี่
หมักไฟนี่นี่
หมักไฟ
เห็นไหม เราสิตัดไปที่ได้มันใหญ่มันเป็นหมาก
เป็นหมากในกินนี่ได้ เป็นในทั้งนั้นต้มไก่บ่
เป็นตัว
ต้มเป็ดบ่ไปไปเบิ่งลูกพี่น้องเอ้ย
เป็นต้มไก่ ไปไปพี่น้องเลย
เป็นยังไงต้มเป็ดต้มไก่เนาะ
เลย
ฮะเนาะ ฮะเมื่อยเติบฟันฝ้าสำนี้กับบ่ได้ฟันถึง เบิ่งดูพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังกระกุกกล้วยทางนี้ เฮ็ดกินหยังเด้ทางนี้เนาะ เฮ็ดเป็ดห้วยของแซ่บแล้วซะนี่ ปาโตสิเฮ็ดให้ได้กินนี่นะ
ปีเงา
ปิ้งเอา มันได้เป็ดยามนี่เนาะ
แม่นละ
โอ้ดู เป็ดผู้
เขาเปรียบ
บ่แม่นเป็ดแม่บ่ ว้าดู โหเนาะ มันกินข้าวเปลือกแคมยามนี่ มันได้ยามเนาะ
มันแล้ว
อืม โอ้ โอ้หอนมันก็บ่ออกบ่
หึ
หอนมันน่ะ
มันออกบ่ได้เด้
ออกบ่ได้บ่ เอาเอาเนาะ ครัวเป็ด
อืม
เป็ดน้ำนานี่บ่
แม่นเป็ด มันตายนั่นรถไปซุยมัน
รถเหยียบบ่นี่น่ะ
เออ
<laughs>
ข้ามทาง
เออเป็ดรถเหยียบ
แม่นมาแต่
มันข้ามทาง
หัวหน้าเพิ่นมาแต่บ้านนา
อ๋อ
เพิ่นสิมาปรับดินนาดินแล้วแล้วเพิ่นเอามาพี่เลยเพิ่นเฮ็ดกินอยู่พี่
อ๋อคือรถเหยียบอยู่ถนนใหญ่
แม่นที่ทานแต่เก่าอยู่บ้านนา
อ๋อ ก็เลยเอามาเลย
เอามาเลย
อ่าอ่าอ่า อ๋อเพิ่นสิมาปรับมื้อนี้ดินน่ะ
มื้ออื่นเพิ่นว่า
มื้ออื่นเท่าไหร่ก็ค่าปรับดินนี่
ว่าเราว่าสามล้านว่ะ
สามล้านถูลงพุ่นเลยได้เนาะ
แม่น
ถูลงซ้ำๆกันพุ่นนั้นน่ะ โอ้ อ่าสิอบพร้อมบ่นี่น่ะ
บ่ปีเงาซื่อ
ปิ้งเอาซื่อแต่ว่ามักอันนั้นหัวจิงไข่เนาะ ให้มันหอมอืมกี่ว่าเป็ดอันว่าอันเอาน้ำนามามาต้มกินนี่นะ อ่าเป็นเป็ด <laughs> สุยรสสุย เนาะ ได้ได้ เอาเอา เป็กบ่ทางนี้นะเป็กกาแฟบ่ <laughs> ได้ได้อ๋อมื้ออื่นได้เอาแทรกเตอร์มานี่เนาะ อืม
มันมาแต่เช้า
ต้องดันแบบใดอันนี้นะ
ด้านโน้นเท่านั้นแหละเฮาออกดินบล็อกเสาได้มาพี่แล้วอืมมันเพียงละเอียด
ดินบล็อกนี่ต้องเอามาพี่บ่
เออมาพี่แล้ว
มาเรียงให้อยู่เนาะ
ปะหันมันก็ดุดบ่ได้แล้ว
อื
รถฟอร์ด
ม มีแต่
แทรกเตอร์
มีแต่สั่งให้เพิ่นได้เก็บมื้อนี้
เออเพิ่นบอกเลยเด้
อืม
อ๋อ
กับเช่าเนี่ยเด้
กับเสาอีกเนาะ
เสานี่ก็ให้เพิ่นหาเขา หามลีกออก
อ๋อ โดยโดย เนาะ
มันละเอียดได้ปรับเลยมันต้องละเอียดได้
แม่นแม่น อ่าเนาะ
เพิ่นเสียเงินให้เขาเลยเจ้าบ่เฮ็ดละเอียดบ่เป็นแล้ว
โดย
เอาขุดนี่มันเบิดมือก็บ่แล้วได้
อืม โว้บ่แล้วเด้นี่ สามสี่มื้อยังบ่แล้ว ห้ามื้อนะหกมื้อโอ้ยยังอีกล้น คำว่าขุดนะ
ไปมาปั๊บ
โดย อันนี้เพิ่นสิปรับสามล้านเนาะโอ้ ก็ถือว่าโอเคเนาะ เพราะว่าดันลงมา เอา พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวต้นเปื่อยเดี๋ยวรอ เอาจักเนาะมาตัดที่เดียวแล้วดึงลงมา น่าน่าจะตัดแย่เข้าทั้งห้างหรือว่าทั้งนั้นพี่น้องเนาะเดี๋ยวไฟมันก็สิมาเลย สิเข้าเลย ว่าต้องดึงมาใส่กระตุกก่อนเนาะ แต่ว่าต้องเอาดึงแบบสายยาวไว้นะ เนาะ เอาปากกระจาดเดี๋ยวจังเอี้ยมไปเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เอามาเอ้าน้ำพิง
โดยจ้ะลูก
มายังเนี่ย
สบายดีพ่อน้องก่อน
หืม
สบายดีกันเออโดยสบายดี
หืม
เจ้ามานะไผ
หืม มาไปลูก
เจ้ามานะไผบอกเพิ่นนะ
หืม มาไป
บอกเพิ่นนะ
มาไป แม่บ่จื้อจ้ำ
เออ จะมานะไผจ้ะ
อ่า
มาน้ำปะป๋ามาน้ำแม่บอกเรา
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่าเนาะไปสนางโฮมท่าก่อนซะพี่น้องเลยเนาะ
โดย
เดี๋ยวถ่าทั้งมาไล่เพิ่นซื้อเล็กชงเล็กซีก่อน
โอ้ยป่านนี้จังเว้าโอ้
เพราะว่า
พ่อน้องหยังก็
ต้องใช้ อ่าจักตัดหากอันนี้ให้มันล่มลงพุ่นโลดเอาเชือกดึงพี่น้องเลย เนาะ ของน้องวาสนาเนาะ
พ่อน้องหยังพ่อน้องหยังลูก
เอ อไปไปไปเด้อเด้อซัน น้ำพิงพี่น้องเลยเอาสำหรับคลิปนี้ก็ ลำลาก่อนพี่น้องเลยพบเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องดู เอฟ ซี เด้อที่เข้ามาติดตามนะครับส้มอ่ะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนพี่น้อง สบายดีพี่น้องกันเบิดสุขุทุกคน บ๊ายบาย